สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมายำไข่เจียวนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ แต่อร่อยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นไข่นะคะ ตีใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว จะมีหัวหอม ผักชี แล้วก็มะนาว นี่จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกขี้หนูสด ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลา จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะก็จะเป็นน้ำมันสำหรับเจียวไข่ค่ะ ในกระทะนี่ก็เขาจะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้เจียวกากหมูนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะเอาน้ำมันพืชลงไปเติมไปเพิ่มนะคะ เราก็จะตีไข่นะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ขึ้นฟูนะคะ เราก็ตีให้เขาจากไข่ขาวกับไข่แดงเขารวมกันให้ ดีแค่นั้นเองค่ะ มาเช็คดูนะคะ น้ำมัน ร้อนหรือยัง มาค่ะ จากนั้นเราก็จะเทไข่ที่เราตีไว้เมื่อกี้ เราก็เทลงไปเลย ให้สุกข้างหน้าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา พลิกกลับ ให้อีกด้านหนึ่งเขา มีสีเหลืองนวลนะคะ แล้วก็จะมาพลิกดูนะคะ ว่าอีกข้างนึงโอเคนะคะ ก็จะเหลืองประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ เราก็จะแคงกระทะนะคะ ให้ไข่เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็ ปิดไฟเลยค่ะ เรา หาอะไรดันไว้ จากนั้นเราจะมาทำน้ำยำกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำปลา จะเป็นพริกนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาล มะนาวนะคะ ใส่มะนาวสดเนี่ยเขาจะหอมนะคะ จะหอมกับผิวมะนาวเนาะ ก็จะเป็นผงชูรสนะคะ จากนั้นก็เราก็จะมาคลุกเคล้าให้ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ โดยเฉพาะน้ำตาลเนี่ยเราก็จะต้อง นี่ละลายน้ำตาลนะคะ มีเม็ด มะนาวนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ เราจะมาชิมน้ำยำนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่หัวหอมนะคะ จากไข่ที่เราให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ก็จะเอามาตัดนะคะ หรือใครจะเอาไปหั่นเอาไปสับยังไงก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลย นี่ใช้มือเลยนะคะ พอทำกับข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ เขาก็จะไม่มี ยังหลงยังหลง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นะคะ มาค่ะ จากนั้นจะใส่ผักชีนะคะ ผักชีไทย จากนั้นจะมาโคเลโคเล ความเผ็ดเนี่ย ถ้าใครยังไม่พอใจเรื่องเผ็ดนะคะ จะใส่พริกป่นหรือว่า จะหั่นพริกใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ ทำกับข้าวเนี่ยจะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่ละบ้านนะคะ โอเคค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันแล้วนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตักพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ยำไข่เจียวนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ